ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามา ชมบรรยากาศนะครับ ช่วง บ่ายนะครับ หลังจากผมได้เอางัวไป ปล่อยทุ่งมาครับปล่อยแปลงมานะครับ ก็เอาขึ้นมาพักแบบคือเก่าแล้วครับ คือเก่าคือเดิมครับ ให้ พี่น้องชาวงัวเฮาได้รับชมคือเก่าครับ นี่ครับช่วงเที่ยงๆครับ ผมก็ได้เอา ฟางใส่ไว้แบบนี้แหละครับ ขึ้นมาก็ ให้เขาได้กินเลยนะครับ เอาฟางใส่ไว้สองก้อนนะครับ สำหรับฟางครับ ผมก็บ่ได้เอาอิหยังหดนะครับบ่ได้เอาหยังราดเลยนะครับ ให้เขากินธรรมชาตินะครับให้กินธรรมชาติ นี่ครับ กินธรรมชาติครับ ก็เลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ เลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ ซื้อฟางไว้ก็แพงแล้วครับซื้อฟางไว้ก็ก้อนละหลายบาทนะครับ แพงแล้ว ก็เลยเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ ให้เขาได้กิน ช่วงเที่ยงบ่ายเนี่ยครับพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ครับช่วงนี้หญ้าก็บ่หลายครับ ก็พอได้ ให้เขาได้ไปเดินแคะเล็มนะครับ ตามทุ่งนานะครับ ตามแปลง ที่ทำนานะครับ นี่ครับก็ขึ้นมา นี่ครับ นี่ดีครับ ช่วง บรรยากาศครับ นี่กับตัวนี้ก็ตัวที่ผมได้สมไปวางว่านเนี่ยครับเมื่อวานวันที่16ครับนี่ครับ สมแล้วครับจิ้มเขาก็หดดีครับ ก็เอา น้ำแข็งราดหลังเขานะครับ หลังจาก ผสมเสร็จแล้วครับ ก็เลยเอาซื้อน้ำแข็งมานะครับ10 บาทหรือว่า5 บาทนะครับ เอามาเทราดหลังเขานะครับ ให้ เขา มีความ เย็นนะครับว่าให้ในตัวเขาร้อนนะครับนี่ครับ ถือว่าจิ้ม หดดีนะครับหดดี นี่ครับ หลังจากผสมหมู่บ้านนะครับ วันที่16นะครับ มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮาคือเก่าคือเดิมครับ นี่ครับ ท้องแก่แล้วครับนี่ครับ หลายเดือนแล้วครับ6 เดือน7 เดือนนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วง บ่ายๆหาเที่ยงครับ กับ ชมลูกงัวเฮาครับ ได้กิน ฟางแบบนี้แหละครับ เอามาใส่ไว้ นี่ครับบรรยากาศแบบสดๆเลยครับ ให้กินแบบนี้เลยครับเอามาใส่ไว้สองก้อนครับ ผมมาใส่ไว้มือละสองก้อนสองก้อนครับใส่ไว้นะครับ หลังจาก เอาขึ้นมาพักแบบนี้ก็ให้เขากินอยู่ร่มนี่แหละครับไม่ให้เขาไปตากแดดแล้วครับ ไม่ให้เขาไปตากแดด ให้กินแบบนี้เลยนะครับ นี่น้องปังปัง ลูกแม่สมหวังครับนี่บามันนะครับ ครับ กินดีนะครับท่านผู้ชมครับกินดี กินดีอยู่แบบนี้แหละครับ นี่คือการจัดการเรียกว่าการดูแลเรียกว่าการเอาใจใส่นะครับ เพราะว่าตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงนะครับ มันสังเกตว่านะครับ มันได้ฮักได้เลี้ยงแล้วครับ มันได้ฮักได้เลี้ยงแล้วยังไงก็ต้องสู้นะครับ ทิ้งเขาว่าได้เลยครับทิ้งเขาว่าได้นะครับ ไป ดูแลเขาไปแบบนี้แหละครับเพราะว่าหน้าฝนหน้าแล้งครับ หน้าฝนหญ้าก็หลายก็ได้ตัดหลายนะครับแล้งก็พอได้ไปไล่ทุ่งเวลาว่างนะครับ อีกบ่โดนมานั่นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าฝนจะตกลงมาครับ เดือนกุมภาครับปลายเดือนมกรากุมภาฝนอาจจะตกครับ ครับก็ขอขอบคุณครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ผมก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใจใดความไข่ยาใดมีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ